กล้องเดิน
เป็นไงครับ โกนหนวดออกครับ เฮ้ยจอน เป็นไงไอ้หล่อไหม
หล่อมากเลย
ครับ
เฮ้ยถามจริงอ่ะ บ้านมึงไม่มีกระจกเหรอ มึงถามกูว่าหล่อหรือเปล่า นอกจากแม่มึงอ่ะเคยมีใครบอกมึงบ้างว่ามึงหล่ออ่ะ เคยมีสักคนไหม กูไม่ได้ว่ามึงนะเพื่อน แต่มึงอย่าคิดว่ามึงหล่อนะ
กูก็อยากมั่นใจบ้างแต่ก็เพื่อนก็ตอบอย่างนี้มันเสียความรู้สึก
มึงไม่ต้องเสียความรู้สึกหรอก มึงไม่น่ารู้สึกดีแต่แรกแล้วอ่ะ มึงก็คิดดีๆ
เออกูขอ โอเคกูขอโทษ sorry
มึงขอโทษเรื่องอะไร มึงถามกูกูก็บอกมึงตรงๆกูเพื่อนมึง
แต่มึงก็ตรงไปมันตรงไปมันก็ หักกันหาน้ำใจกันไหม
ไม่ใช่กูเป็นคนหลักเพื่อนมึงถามกูกูก็ต้องบอกความจริงมึงใช่ไหม ถ้ากูพูดออมคอมถ้าถ้ากูแบบชมมึงว่ารูปหล่ออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากูโกหกแสดงว่ากูเป็นเพื่อนไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวตะวันตกดินแล้ว อืม
แต่ที่กูบอกมึงว่ามึงขี้แล อันนั้นคือกูเป็นเพื่อนมึงกูรักมึงอ่ะที่กูบอกมึงว่ามึงขี้แลหน้าตาใช้ไม่ได้
พอก่อนแต่งหน้าก่อน
ดูแบบ โหดมากเลยอ่ะดูเหมือนแบบตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันต้องคนรักถึงจะพูดตรงแบบนี้รู้เปล่า
กูขอโทษเพื่อน กูผิดเอง
มึงไม่ได้ผิด มึงไม่ต้องขอโทษกู มึงบังคับหน้าตามึงไม่ได้หรอกกูรู้
ครับ
<laughs>